มาถึงอีกกล่องหนึ่งแล้วครับ FC ครับ ก็ในนี้นะครับ น่าจะมีนะครับตลับเกรดนะครับ 25 สตางค์ปี 2542 ครับ เราก็มาแกะดูนะครับข้างในว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ FC นะครับ มาครับ มาแกะเลยครับ นี่แหละครับ FC ครับผม เป็นนะครับ ตลับเกรดครับผม เป็นตลับเกรดนะครับ ตลับเกรดดิ้งนะครับ FC ครับ เป็นตลับเกรดดิ้งนะครับผม ที่นะครับ ผมได้นะครับ สั่งซื้อมาในกลุ่มนะครับผม สวยงามมากครับ นะครับ เกรดที่ 66 นะครับ รองแชมป์ครับผม เหรียญนะครับ 25 สตางค์นะครับ ปี 2542 นะครับ ก็วงเล็บ 1999 นะครับ ไทยแลนด์นะครับ นี่ครับ ตลับเกรดจากค่าย NGC เหมือนเดิมครับผม ศักดิ์ศรีรองแชมป์นะครับ MS 66 ครับผม นี่ครับ รองแชมป์นะครับ เงาๆ งามๆ เลยครับ เงาวับครับผม เงาวับเลยครับ FC ครับ นะครับ นี่เลยครับ 25 สตางค์นะครับ เดี๋ยวขยายครับ ขยายก่อน ซูมเข้าไปก่อน เหมือนเดิมครับ ชอบซูมครับ นี่ครับ 25 สตางค์นะครับ 25 สตางค์ 2500 นะครับ 42 ครับ FC ครับ นะครับ ศักดิ์ศรีรองแชมป์นะครับ FC นะครับ ศักดิ์ศรีรองแชมป์ครับ นี่ครับ สวยๆ ครับ FC ครับ อันนี้ด้านหน้า อันนี้ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ FC ก็นำมาให้ FC ชมนะครับผม เป็นนะครับ เหรียญที่ผมกำลังตามหาอยู่เลยครับผม ก็นะครับ ประกาศขายด้วยนะครับ FC ครับ ประกาศขายนะครับที่ 10,000 นะครับ บาทถ้วนนะครับ FC ท่านไหนสนใจก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับผม นะครับ เหรียญตลับเกรดนะครับ 25 สตางค์ ปี 2542 ครับ FC ครับ โอเคครับ นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ ท่านไหนที่เข้ามาใหม่และยังไม่ได้กดติดตามนะครับ กดติดตามได้ที่ช่องผมได้เลยนะครับ แล้วก็กด กระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ เพื่อผมลงคลิปนะครับ คลิปผมจะได้แจ้งเตือนที่วิดีโอของท่านนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ